อ้าวเฉลยข้อสอบนะครับ ข้อสอบเก็บคะแนน สิ่งที่ครูเอามาเป็นข้อสอบเนี่ยถือว่ามันมีความสำคัญเป็นความเข้าใจพื้นฐานที่ ครูจะต้องพยายามให้นักเรียนเข้าใจให้ได้ ถามว่าข้อแรก System Model คืออะไรนะครับSystem Model คืออะไร
ต้นแบบวงจรมา
อ่านแล้ว System Model ก็คือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของระบบ
เขียนว่า
ต้นแบบของระบบไม่ใช่อ่ะ มันคือแบบจำลอง มันคือแบบจำลอง ของระบบ แค่นี้แหละ จะควบคุมไม่ควบคุมไม่เป็นไร ไม่ใช่สาระสำคัญ
ไม่มีทางคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ
ทางคณิตศาสตร์ก็ได้ ก็ดี ก็ยิ่งดี แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของระบบ
ต้นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์
เดี๋ยวครูไปดูไม่ต้อง ยิบย่อยอย่างนี้เดี๋ยวไม่จบ แต่ถ้าใครบอกว่าระบบครอบคลุมสมัยใหม่ที่ต้องใช้การป้อนคำสั่งให้ทำงานอัตโนมัติอย่างเงี้ยไม่ใช่
อายุพอแล้วจะมีอาชีพ
นะครับ แต่จริงๆ โอเค งั้น System Model ก็คือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของระบบ ข้อต่อไปถามว่าแล้วทำไมเราต้องการ System Model ประโยชน์คืออะไร
เพื่อให้มันตรงความต้องการที่เรา
System Model ก็คืออะไร ก็คือช่วยให้เราออกแบบระบบได้
ก่อนอะไร
ง่ายขึ้นใช่ไหม พอเราสามารถจำลองในคอมพิวเตอร์ได้ เราสามารถอะไรได้
ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย ปลอดภัย หรืออะไรก็แล้วแต่ ดีไซน์ได้ นี่ก็คือประโยชน์นะครับ ก็ อาจจะสอบอีกก็ได้นะ ที่ถามเนี่ย
Benefit ครับ benefit
ก็อย่างเมื่อกี้ไง
เวลากับค่าใช้จ่าย
ลด เวลาค่าใช้จ่ายปลอดภัยง่าย ก็แล้วแต่เร็ว ลดเวลาก็คือเร็ว อ้าวข้อ3 บทบาทของ differential equation ใน control system engineering คืออะไร บทบาทของ differential equation เราใช้ differential equation ทำอะไรล่ะ เพื่ออะไร เพื่อ derive อะไร
ได้สการ
system model ใช่ไหม ก็แค่นี้แหละ
ตอบลาปลาสบอกไม่ได้
ไม่เกี่ยว differential equation คืออะไร
ถ้ามันบอกว่าอธิบายใน T domain ได้ไหมครับ
ได้ ก้ำกึ่ง ก้ำกึ่ง แต่พอก็ยังดีกว่า ไม่เกี่ยวกับ Laplace transform อะไรนะ แก้สมการในส่วน ที่ส่วนเป็นศูนย์ ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เสียเวลาแล้วระบบ
อะไรนะ สมการตั้งต้น ไม่ชัดเจนอะไรตั้งต้นนะ ก็อาจจะพอได้อธิบายสักขนาดนั้นแต่ว่า ต้องไปดู รอลุ้นคะแนนกันแล้วกัน
เรียนได้
ใช่แล้ว นะ ก็ ส่วนใหญ่จะ30สอบเนี่ยเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆอ่ะรวมๆแล้ว30ถ้าสมมุติว่าเทอมถ้าสอบ3ครั้งก็แปลว่าครั้งละ10ใช่ไหม ของคะแนนใหญ่อ่ะ เพราะว่าคะแนน ก็เป็นไปได้อาจจะไม่ถึงก็ได้ ก็อาจจะมีคะแนนพฤติกรรมในห้องสักส่วนหนึ่งแล้วถ้าครูสอบอย่างนี้3ครั้งก็แปลว่าใน3เต็ม30ของคะแนนเราอ่ะ อันเนี้ย ก็คือประมาณ10อาจจะหย่อน10นิดหน่อย อ๋อยังไม่ได้อัปเดตเลยไม่มี อ่ะ ไม่เป็นไร งั้นมาดูออเดอร์ของ DE order ของ differential equation คืออะไร order ก็คือ diff ที่สูงสุดนะครับ diff สูงสุด แล้ว degree ล่ะ ยกกำลังของ diff ที่สูงสุดนะครับ ครูดูของวิทยาวัฒน์ลากการน่าเป็นห่วงมากเลย transfer function คืออะไร transfer function คือ output ส่วน input และคืออะไรอีก มันแค่นั้นไม่พอ output ส่วน input คือเขียนคือ Laplace transform ใช่ไหมใน S domain ที่ assumption ก็คืออะไร zero initial condition เพราะฉะนั้น transfer function นักเรียนต้องมี 3 ประเด็น output ส่วน input แล้วมันคือ Laplace transform ที่เขียนในรูปของอะไร output ส่วน input แล้วก็อะไร assumption ก็คือ zero initial condition นะครับ 3 ประเด็น ถ้าไม่อะไรนะ ใช่ How do we derive a transfer function? หามาได้ยังไง transfer function
ลาฟ้า
ใช้ take Laplace transform ของ differential equation เสร็จแล้วก็ค่อยมา อาจจะใช้ partial แต่ partial ไม่ใช่สาระสำคัญหลักละ แต่ว่าสาระสำคัญหลักก็คือเราต้องอะไร take Laplace ไม่ invert ไม่เกี่ยว invert คือหาอะไรเพื่อหา time domain กับ แต่แค่ transfer function คือพอเราได้ differential equation ออกมาแล้วเราทำไง เรา take Laplace แล้วก็ใส่เงื่อนไขอะไรเข้าไป zero initial condition เสร็จแล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปของอะไร
S domain
output ส่วน input เพราะฉะนั้นจริงๆ ข้อ 6 ข้อ 7 มันล้อกันมาแหละ ถ้านักเรียนเข้าใจข้อ 6 ว่า transfer function คืออะไร ก็ต้องคิดต่อไปว่าแล้วจะหามาได้ยังไงใช่ไหมเออ transfer function ก็คือหามาจากอะไร ก็ differential equation แหละ แล้วก็ take Laplace ใส่ zero initial condition แล้วก็เขียนในรูปของ output ส่วน input
zero connection อะไรนะ
zero initial condition
คือไอ
ไม่ใช่ อะไรคือ zero initial condition ก็คือเวลาเรา take Laplace ของ diff มันจะมีอะไร
ศูนย์ครับ
ติด v 0 v dot 0 v dot dot 0ใช่ป่ะ แล้วแต่ว่า diff กี่ครั้ง zero initial condition ก็คือเงื่อนไขที่บอกว่าณเวลาเริ่มต้นเท่ากับ0ก็คือพวก v 0อะไร0ทั้งหลายแหละ
ครับ
characteristic equation คืออะไร
ลบ b ครับ
คือสมการ denominator เท่ากับ0ไม่ใช่ characteristic equation ก็คือส่วนของอะไร transfer function เท่ากับ0คือสมการส่วนของ transfer function เท่ากับ0นะครับ วิทยวัฒน์อาการหนักมากเลย What is denominator? Denominator คืออะไร
ส่วน
ส่วนของ transfer function numerator คืออะไร
เศษส่วน
เศษ วิทยวัฒน์ก็กลับกันนะ pole ของระบบคืออะไร pole ของระบบคือ
ลบ
รากของสมการอะไรอ่ะรากของสมการ characteristic equation นะครับ zero คืออะไร ถ้าใครตอบ zero คือ0ก็เอา0ไปเลย
เอาครับคือ b 0เท่า0ครับ
ไม่ใช่ zero ของ system คือรากของสมการ numerator เท่ากับ0 pole ใช้ในระบบการออกแบบระบบควบคุมได้ยังไง ใช้บอกพฤติกรรมของระบบโดยที่เราไม่ต้องอะไร โดยที่เราไม่ต้อง invert Laplace transform เราก็บอกได้ใช่ไหม Generic transfer function ของ first order system คืออะไร GS เท่ากับ A ส่วน S บวก A time constant ของ first order system คืออะไร
ส่วน A
คือ1ส่วน A แต่มันคืออะไรอะ time constant นิยามมันอะ คือเวลาที่
63
output มีค่าเป็น 63% ของอะไร final value ใครไม่ตอบแบบนี้ มันไม่ชัดเจนนะครับ มันก้ำกึ่ง มันต้องตอบแบบนี้ ต้องกระชับ สั้นๆแต่กระชับดิ แล้วเวลาไอ้ทักษะอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ ถึงเป็นตำรวจก็ตามนะครับ ถ้านักเรียนคิดดูว่าทักษะอะไรที่สำคัญที่สุดที่ครูพยายามสอนเราอยู่ตอนนี้ คือทักษะในการคิดแล้วก็สรุปความนะครับ ทักษะนี้กับนักเรียนที่เป็นตำรวจยิ่งสำคัญ นักเรียนคิดว่าเวลานักเรียนออกไปทำงานไปรับผิดชอบ ชีวิตประชาชนผลประโยชน์ของเขาอ่ะ แล้วเวลานักเรียนเขียนไม่รู้เรื่องอ่ะ เขียนความไม่ได้แล้วไปลงบันทึกประจำวันน่ะ ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับใครนะครับ แล้วไม่ใช่เฉพาะตัวประชาชนเองที่เขาต้องการพึ่งพาเรา เราเองก็จะซวยด้วยนะครับ ถ้าทำอะไรไม่ละเอียดรอบคอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูคิดว่านักเรียนควรจะได้จากการเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ย ไม่ใช่ว่าทฤษฎีล้วนๆ ครูไม่รู้อยู่แล้วว่านักเรียนคงไม่ได้ออกเป็นวิศวกรนาซาสร้างจรวดไปดาวอังคารหรอก แต่ว่าอย่างน้อยมันต้องคิดเป็นน่ะ เรียบเรียงความคิดได้ สามารถสรุปความได้กระชับนะครับ ชัดเจน เพราะฉะนั้นก็ฝึกไว้ละกัน ให้หา transfer function ของ RC circuit เมื่อ V in เป็น step input แล้วก็ V out เป็นค่า voltage ตกคร่อม นี้เราทำมาหลายทีแล้วไปดูในวิดีโอเราเอาละกันนะ แต่สุดท้ายก็คือต้องออกมาได้ว่า v dot out เท่ากับ 1 ส่วน RC อ๋อเดี๋ยวก่อนถ้าหา transfer function ก็คือต้องเป็นอะไร 1 ส่วน RC ส่วน S บวก 1 ส่วน RC นะครับ แล้วโจทย์ก็บอกต่อให้หา time domain ด้วย ซึ่งนักเรียนก็ต้องพิสูจน์ด้วยการทำอะไร
Partial
ใช้ partial แล้วก็แก้สมการออกมาได้ inverse Laplace transform ได้มาเป็น v out t เท่ากับ
X วงเล็บ1ลบ e กำลังลบ t ส่วน r ครับ
ประมาณนั้นนะครับ ข้อต่อไปให้พิสูจน์ว่า settling time 2% มีค่าประมาณ 4 ส่วน a อันนี้ทำยังไง
Output เท่ากับ1ลบ e กำลังลบ t ครับ แล้วก็
output ก็คือประมาณ 0.98 นะครับ แล้วก็ input ต้องเป็นอะไร 1 ส่วน s นะ แล้วข้อ 18 ล่ะ ให้บอกว่าหาสูตรของ 5% setting time ของ first order system ก็คือ ก็แทนทำเหมือนเดิมแต่ว่าแทนอะไรเข้าไป 0.95 แทนนะครับ ให้ sketch output ของ first order system ที่มี transfer function คือ 10 ส่วน s บวก 20 เดี๋ยวข้อนี้เรา ลองทำดูบน กระดาน โจทย์บอกว่าให้ sketch output GS 10 ส่วน s บวก 20 แล้ว input เป็นอะไรนะ unit step นะครับ ก็คือโจทย์บอกว่าเป็น unit step เพราะฉะนั้น input ก็คือเท่ากับ 1 เรารู้ว่าฟอร์มมาตรฐานของ transfer function คืออะไร a ส่วน s บวก a เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนใหม่ มันก็คือ 20 ส่วน s บวก 20 คูณด้วย gain ก็คือเท่าไหร่ 1 ส่วน 2 นะครับ แล้ว input เราก็ป้อน 1 ส่วน s เข้าไป เพราะฉะนั้น เรารู้ว่าเป็น first order หน้าตาก็ต้องเป็น exponential final value ต้องเป็นเท่าไหร่ 0.5 เพราะว่า มี gain นะครับ แล้วเรารู้ว่า time constant ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ 1 ส่วน 20 วินาที ถ้าใครตอบประมาณนี้ก็ รับไป เต็มๆนะครับ แค่นี้ก็พอ ก็เยอะมากบางทีก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าบางทีนักเรียนตอบเยอะมากเนี่ย จากที่ตอนแรกเขียนถูกถูกถูกมาพยายามอธิบายจนผิดก็มีนะครับ
ถ้ามัน ต่อเลยครับ
บอกแล้วว่าให้กระชับได้ใจความ อ้าววันนี้เราจะมาดูต่อในหัวข้อ second order system แล้ว นะครับ second order ให้นักเรียน ลองดูซิว่า สามารถหาได้ไหมว่า transfer function ของระบบนี้คืออะไร เอานักเรียนเปิดตำราดูซิว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร L L คืออะไร L คือ inductor นะครับ เดี๋ยวครูปิด